คุณผู้ชมครับจากคลิปเสียงตัวนี้กับภาพที่คุณลุงทำแผนวันนี้ มันก็เลยทำให้หลายคนเนี่ยจึงมีคำถามว่าเฮ้ยแล้วพอฆาตกรมันเล่าแบบนี้ แล้วลุงก็เดินไปทำแผนสอดรับกับที่ฆาตกรเลยเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
จึงมีคนคิดว่ามันมีใครไปเป่าหูลุงให้พูดแบบนี้หรือเปล่าล่าสุดอาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุมคุณผู้ชมครับพูดได้น่าสนใจมากผมอยากให้คุณผู้ชมลองฟังอาจารย์ปรเมศวร์ท่านพูดเรื่องนี้นะฮะปรากฏว่าวันนี้อาจารย์ปรเมศวร์ตัดภาพไปที่ท่านอาจารย์ปรเมศวร์เลย
ค่ะ
อาจารย์ปรเมศวร์บอกสิ่งหนึ่งครับผมให้ดูตรงนี้ก่อนในรายการของโหนกระแสแล้วนี้เข้าไปรายการของพี่อุ๋ยภาคภูมิของไทยรัฐด้วย
ค่ะ
ถือว่าช่วยกันฮะทุกอย่างมันต้องทำให้เคลียร์ให้ได้คุณผู้ชมเชื่อไหมอาจารย์ปรเมศวร์เนี่ยท่านพูดคำหนึ่ง ท่านเป็นอัยการ
อืม
ท่านเป็นปรมาจารย์ด้านกฎหมายอาจารย์บอกเรื่องนี้ไม่เรื่องเล็กนะเรื่องนี้คือเรื่องใหญ่มันคือเสรีภาพของประชาชนและการทำงานของตำรวจแบบนี้หลักประกันความยุติธรรมไม่มี
อืม
การชี้ที่เกิดเหตุมันตรงกับที่เด็กตอบทำไมมันถึงตรงมันไปถึงหูใครหรือเปล่าผมไม่อยากจะคิดว่ามันเป็นการปกป้องช่วยเหลือลูกใครนะแต่มันอดรู้สึกไม่ได้เกือบจะใช่แล้วนะเห็นไหมฮะนี่ในรายการของพี่หนุ่มกรรชัย
อืม ค่ะ
อีกคำหนึ่งที่ผมต้องโค้ดให้ดูผมไม่ได้พูดเองและตำรวจเราต้องไม่โกรธกัน ทุกคนมีบทบาทของตัวเอง ตำรวจรู้ คือเหมือนรู้ก่อน
ค่ะ
ตำรวจถึงเอามาทำแผนประทุษกรรมออกมาวันที่ 13 อาจารย์ปรเมศบอกผู้กำกับมีปัญหา ผมว่าการสอบสวนไม่รอบคอบ การเอาผู้กำกับแบบนี้ไว้บ้านเมืองแย่นะ
อืม
วันนี้เราไปเจอกับอาจารย์ปรเมศท่านด้วยอาจารย์ปรเมศก็พูดตรงกันเหมือนกันว่าเรื่องนี้มันมีเงื่อนงำเยอะ
อืม
อาจารย์ว่ายังไงบ้างเมย์
อาจารย์บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าดูจากไทม์ไลน์เนี่ยก็ต้องบอกว่ามันก็ดูแปลกๆอยู่เหมือนกันนะเริ่มสงสัยว่าตำรวจที่ถามรู้ได้ยังไงตอนที่พาคุณลุงเปี๊ยกเนี่ยไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ทั้งเรื่องเก้าอี้
ใช่
ทั้งเรื่องหงายหน้า
ใช่ค่ะ
ทั้งเรื่องเอาอะไรทุบ
ใช่ซึ่งจริงๆเนี่ยอาจารย์ก็ชื่นชมการทำข่าวของช่อง8นะคะแล้วก็ทุกช่องที่ตามคดีนี้จนปรากฏว่าคลิปลุงถูกวัยรุ่นทำร้ายไม่ใช่ลุงเปียกนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยทางด้านของอาจารย์
คลิปที่ถูกทำร้ายไม่ใช่ลุงเปียกคืออะไรเอ่ย
คลิปที่ถูกทำร้ายเป็นวัยรุ่นไม่ใช่ลุงเปียกเป็นคนทำนี่
ลุงเปียกก็เลยหลุดได้
ลุงเปียกก็เลยหลุดได้ค่ะซึ่งจริงๆแล้วก็ต้องบอกว่าเหตุผลหนึ่งที่ตำรวจบอกว่าจะต้องส่งฝากขังศาลวันเสาร์ที่13มกราคมก่อนเที่ยงเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวศาลจะปิดเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าตำรวจทำงานแบบช้าหน่อยจริงๆก็ไม่เป็นไรนะไม่ต้องรีบฝากขังก็ได้ไอ้คดีนี้อย่ารีบปิดคดีไม่ใช่เพื่อความยุติธรรมความยุติธรรมมันต้องเกิดขึ้นแต่ว่าเรื่องของความรวดเร็วเนี่ยไม่จำเป็นก็ได้เนี่ยนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอาจารย์บอกว่า
เหมือนกับว่าอาจารย์เหมือนบอกว่าสมมตินะถ้าคุณยังไม่ชัวร์เนี่ย
อย่าพึ่ง
คุณอย่าพึ่งคุณก็ไปดูวงจรปิดก่อนไงที่คุณบอกคุณจะไปหา
อืม อืม อืม
คุณยังไม่ต้องจับเขาไงก็คือคุณก็เอาเขาเรียกเขามาสอบแล้วก็คุมตัวเขาก่อนเพราะว่ากลัวเขาจะหนีใช่ไหมแต่ว่าอันนี้คุณดันเหมือนกับคุณไปทำแผนแล้วแต่วันนี้ผู้กำกับบอกไม่ได้เรียกก็ทำแผนเหมือนกับให้ไปชี้จุดแต่อาจารย์ปรเมศบอกเฮ้ย
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ใช่ อืม
คือประเด็นคือต่อให้คุณพาไปชี้จุดก็ตามแต่คุณส่งศาลเลยแล้วคุณค่อยไปหาวงจรปิดทีหลังตามที่พวกคุณอ้างมันไม่ใช่ถ้าคุณสงสัยเขาคุณก็ไปหาวงจรปิดก่อนสิ
ค่ะ อืม
แล้วเดี๋ยวค่อยจับเขาก็ได้แต่นี่มันไม่ใช่ไงคือมันเอาเขาเข้าคุกแล้วแล้วค่อยมาบอกว่าเราเพิ่งมาเจอวงจรปิดที่หลังอาจารย์บอกไม่ใช่แบบนี้มันผิดหลัก
อืม ค่ะ
เยอะ เยอะ เป็นการพิรุธในการทำงานของ พนักงานสอบสวนและโรงพัก แล้วบางทีบางคนก็นินทา จริงๆโรงพักไม่ต้องมีหรอกจ้างนักข่าวหาข่าวดีกว่าสืบจากกล้องได้มากกว่าด้วยซ้ำไป มันต้องมีคนรู้ผมคิดว่ามันต้องมีคนรู้ว่า วิธีการฆาตกรรมทำอย่างไร และพยายามทำเรื่องนี้ให้มันตรงกลบหรือปิด ยังไม่อยากจะกล่าวหานะแต่มีความรู้สึกว่าเหมือนจะทำให้มันจบไป ปกป้องเด็กหรือเปล่าไม่รู้ 4-5 คนแล้วบังเอิญมันมาเชื่อมโยงกันว่าเป็นลูกตำรวจเอาก็ว่ากันไปตอนนั้นนะแต่ว่ามันถึงผมไม่คิดสังคมก็คิด ว่ามันเป็นอย่างนี้หรือเปล่าแล้วเดี๋ยวนี้มันก็เลยกลายเป็นเรื่องด้วยว่าแล้วจะทำไงต่อไปนะครับก็ต้องฝากกัน แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดผมคิดว่าวันนี้ ผมน่าจะฝาก การหาข้อเท็จจริงจากสื่อมวลชนทั้งหลายหลายคดีที่ประสบความสำเร็จ เพราะ สื่อมวลชนช่วยนะครับถือว่าสื่อมวลชนเป็นกระบวนการยุติธรรมคนที่6นอกจากตำรวจ อัยการศาลทนายราชทัณฑ์วันนี้หลายคดีประสบความสำเร็จอยู่ที่พวกท่านอันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านเลยครับเรื่องนี้ก็เหมือนกันจะวิเคราะห์ว่าตำรวจทำถูกหรือไม่เป็นยังไงดู timing เห็นไหมพบศพ
เพราะฉะนั้นที่อาจารย์ปรเมศท่านบอกก็แน่นอนที่สุดว่าไม่ต้องรีบจับก็ได้
อืม
ถ้าบอกว่าอุ้ยเราไปรู้วงจรปิดที่หลัง
ค่ะ
คุณก็ไปรู้ตั้งแต่ตอนต้นสิแล้วค่อยไปจับเขาไม่ใช่มาบอกกันแบบนี้คุณผู้ชมครับไม่ใช่เฉพาะแค่อาจารย์ปรเมศที่สงสัยเรื่องนี้ปรากฏว่าอย่างอดีตผู้การแต้ม
ใช่
หรือท่านเคยเป็นอดีตรองผู้บัญชาการมาก่อนเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยมือปราบหูดำ อันนี้พี่แต้มพูดชัดมาก จัดฉากหรือเปล่า
อืม
แกถามอย่างนี้เลยเพราะอย่าลืมว่าการสมอ้างของลุงเนี่ยมันไปสอดรับกับไอ้แก๊งฆาตกรเด็กหมดเลยถูกไหมฮะคือถ้ามันไม่มีการเปิดเผยวงจรปิดคำถามคือแล้วคุณจะปล่อยลุงไหมไอ้นี่แหละมันคือเรื่องวัดใจของตำรวจแล้วเรื่องนี้ถ้าพูดกันตามตรงเนี่ยพูดกันตามตรงคือเห็นบอกว่าอย่างอาจารย์ปรเมศเองเนี่ยท่านก็มองว่าผู้กำกับเนี่ยท่านอาจจะไม่ได้รู้เห็นด้วย
ค่ะ อืม อืม
แต่ห่วงเดียวคือคนข้างกายผู้กำกับนั่นแหละตอนเอามารายงานนั่นแหละมันเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
พี่แต้มยังบอกอีกเนี่ยนะครับว่าตำรวจไม่รอบคอบรัดกุมเพราะไปเชื่อคำรับสารภาพและไปดำเนินคดีกับเขา พลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยยังบอกว่าเรื่องนี้พยานหลักฐานสำคัญที่สุดคือกล้องมันโกหกไม่ได้ถูกไหมฮะและในกระบวนการ ขณะที่เหตุการณ์นี้คำรับสารภาพผมมองว่ามันเป็นการบอกบทหรือเปล่าเด็กมันไปบอกใครหรือเปล่าว่ามันทำอย่างไรจนทำให้ต้องไปทำให้ลุงเนี่ยจำจะได้มาทำแผนแล้วมันมารับกับไอ้เด็กเนี่ยนะฮะที่มันทำสังคมเขาถึงเชื่อว่ามีการเขียนบท
ค่ะ
บิ๊กแต้มยังบอกผมก็เชื่อแบบนั้น
สังคมกำลังพุ่งเป้าไปสองอย่าง พุ่งเป้าไปว่าพฤติกรรมโหดเหี้ยมของเด็กและเยาวชนกลุ่มนี้ซึ่งเดี๋ยวกฎหมายต้องจัดการอยู่แล้วตามพยานหลักฐานที่ปรากฏ แต่สิ่งที่สังคมต้องเคลือบแคลงคือการทำงานของตำรวจ ว่า ทำไมเกิดเหตุอย่างนี้ได้ มันจะไปบ่งบอกถึง ความเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมเบื้องต้นโดยเฉพาะตำรวจ เอาละการที่มีคดี แล้วคนไปรับสารภาพว่ากระทำความผิดนั้นเนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้เกิดได้ แล้วก็มีหลายคดีที่เขารับสารภาพแต่การรับสารภาพนั้นไม่ใช่ว่าคดีนั้นต้องจบเลย การรับสารภาพเราต้องไปหาพยานหลักฐานอื่นมาประกอบคำรับสารภาพด้วย เพราะบางคนบอกเอาละผมก็ทำความผิดผมรับ1 2 3ไป แต่พอไปดีที่เกิดเหตุไปดูพยานหลักฐานอื่นแล้วมันไม่ใช่1 2 3มันเป็นเรื่อง4 5 6มันไม่ตรงกับไอ้1 2 3เนี่ยดังนั้นไอ้คำรับสารภาพนี้มันก็ไม่มีประโยชน์เพราะเขาไม่ได้ทำความผิด